สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel แล้วจะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Alien Artifacts
Have you any idea why? No.
Alien Artifacts ครับ ก็เป็นเกมแนว เขาบอกว่าเป็น 4X นะแต่ที่เป็นเกมการ์ดก็คือไม่มีบอร์ด ไม่มี miniature นะครับผม แต่ว่าเราจะเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวนะครับ เผ่าพันธุ์ต่างๆ ที่ก็จะมีเป้าหมายที่ต่างกัน ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแต้มตอนจบเกมนะครับ เราจะต้องไปสำรวจดาวไปบุกยึด จะบุกยึดก็ได้ หรือจะไปผูกมิตรก็ได้เนาะแล้วก็สร้างยานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยานรบ หรือว่ายานโลจิสติกนะครับ รวมถึงพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ หาทรัพยากรมาใช้นู่นนี่นั่นนะครับผม และตอนจบเกมเนี่ยใครแต้มเยอะสุดคนนั้นชนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวเกมเป็นยังไงบ้างครับผม
b w i s h ร้านบอร์ดเกมครบวงจร ครบจบในที่เดียว ทั้งบอร์ดเกมสุดฮิตมากมาย บริการห่อปกแบบมืออาชีพ organizer ของเกมต่างๆ และบริการ paint สีโดยผู้เชี่ยวชาญในราคาที่ดีที่สุด หรือถ้าอยากจะลงสีเองทางร้านก็มีอุปกรณ์ต่างๆจำหน่ายอย่างครบครัน จะซื้อออนไลน์ก็ได้ โอนปุ๊บส่งปั๊บ พร้อมห่ออย่างแน่นหนา สามารถเข้าไปเลือกซื้อเกมเด็ดใหม่ๆ ได้เลย เพียง search b w i s h Board Game ทั้งใน Shopee และ Facebook b w i s h ครบจบในที่เดียว
เริ่มมาเราก็จะเลือกเผ่าก่อนนะครับนี่ผมเลือก Star Union แล้วกันมันอยู่ข้างหน้าผมพอดีนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้การ์ดเผ่านั้นมา ซึ่งการ์ดเนี่ยก่อนอื่นก็จะบอก set up นะครับเขาจะบอกอยู่ว่าในโซน Under Construction และโซน Empire เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายของเราจะคือ Under Construction ครับ ฝั่งขวาจะคือ Empire หมายความว่าการ์ดที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยคือยังสร้างไม่เสร็จ แต่เราแบบค้นพบเรียบร้อยแล้ว พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยถึงจะใช้งานได้นั่นเองนะครับ Under Construction นี้บอกว่ามี1 of 2 เทคโนโลยี หมายความว่าเราจะได้จั่วเทคโนโลยี เวลา set up เนี่ย set up ตาม turn order นะ เพราะว่ามันมีผลนะครับผู้เล่นคนแรกเนี่ยก็เซตก่อนเนี่ยผมจั่ว1ใน2นะครับ แล้วผมก็เลือก 1 อัน ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะครับทำให้ซื้อได้ 2 ทีนะครับต่อ1 turn เลยนะครับเสร็จแล้วอันนี้เนี่ยผมก็จะทิ้งไว้ตูดกองนะครับเกมนี้ไม่มีกองทิ้งนะหลักๆแล้วทุกครั้งที่ทิ้งเนี่ยก็จะทิ้งไว้ตูดกอง เสร็จแล้วได้ดาวมา 1 อันนะครับนี้ได้สุ่มๆมาเลย เราก็จะหยิบจากด้านบนมานะครับต่อไปจะมีin Empire Operational คืออะไร Operational คือการ์ดแต่ละใบอะครับมันจะมีด้าน 2 ด้านนะครับจะมีด้านปกตินะครับด้านโลจิสติกอันนี้สำหรับยานนะจะมีด้านโลจิสติกให้อ่านอันบนนะครับกับด้าน operational นะครับนี่ operational นะครับเขาบอกว่าได้แบบ operational เนี่ยมาไว้ใน Empire นะครับซึ่ง operational จะเป็นยานรบนะครับเอาไว้แบบในการโจมตีนู่นนี่นั่นได้นะอ่ะนี่คือ set up นะครับเสร็จแล้วเนี่ยอีกด้านหนึ่งครับจะบอกอยู่ว่าเรามี skill อะไรบ้าง เราสามารถจ่าย 10 นะครับไอคอนนี้ไอคอนนี้จะเป็น resource นะครับจ่าย10 resource สีแดงนะครับเพื่อได้จั่ว1 Alien Artifact ได้นะครับหรือแล้วก็ตอนจบเกมเนี่ยเราจะได้ 1 แต้มตามจำนวน Operational นะครับยานรบนั่นเองนะครับแล้วก็ for each extermination card in your empire นะครับ extermination เนี่ย จะเป็นการ์ดที่เป็น keyword ของการ์ดซึ่งมันจะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเหมือน set collection นิดหน่อยอ่ะเวลาเราซื้ออะไรที่เจอคำว่า extermination อ่ะเราก็พยายามแบบเอามาสร้างเนาะนะครับ เราจะมีเงินทั้งหมดครับอยู่ที่ 8 บาทนะครับหรือ 8 เครดิตนะครับ แล้วก็มีการ์ด resource จั่วมา 3 ใบนี่คือการ์ด resource นะครับอ่ะมาดูเงื่อนไขมาดูวิธีการเขาเรียกว่าเราเล่นเพื่ออะไรนะครับผมเราเล่นเพื่อให้ได้แต้มเยอะที่สุดครับ แต้มมาจากไหนบ้างนะครับ มันจะมาจากหลายที่มากเลย อย่างแรกก็คือมาแต้มถ้าแต้มตอนจบเกมนะก็จะมีจากแบบพวกเทคโนโลยีนะครับ ด้าน operational นะครับผมก็จะบอกอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ได้ตอนจบเกมได้ 2 แต้มเงื่อนไขนี้ได้4แต้มเงื่อนไขนี้ได้ 8 แต้มเนี่ยแล้วระหว่างเกมเนี่ยถ้าเราแบบทำ action เพื่อให้มันสกอร์ได้เนี่ยมันก็จะได้แต้มตามนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีแต้มจากดาวนะครับ ซึ่งจะได้มาจากการขุดแร่ด้านนี้จะไม่ได้ แต่ด้านนี้เราเหมือนแบบเวลาเรายึดดาวได้เราเลือกได้ว่าเราจะแค่แบบไปค้าขายให้เขาเนาะหรือว่าจะแบบเข้าไปตั้งรกรากไปยึดแล้วก็มาขุดแร่นะครับ ซึ่งถ้าขุดแร่ได้เนี่ยขุดแร่แล้วได้ตรงสัญลักษณ์เนี่ยมันก็ทำให้แต้มขึ้นด้วยนะแล้วก็จะมีแต้มจากการเอายานเนี่ยไปโจมตีนะครับแล้วก็มีแต้มจากเทคโนโลยีต่างๆ คือแต้มมันมาจากหลายทางมากๆเลย แล้วก็แต้มเยอะสุดชนะนั่นเองอ่ะ มาดูกันดีกว่านะครับอ่ะเราจะจบเมื่อไหร่นะครับ จบเมื่อกองนี้หมดนะครับ หมดกี่รอบขึ้นอยู่กับจำนวน player นะ ถ้าเกิดว่าเล่นกัน 5 คนเนี่ย กองหมดรอบหนึ่งก็เลื่อนไปนะครับ เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไป แล้วก็จบเกม ถ้าเล่น 2 คนกองหมด 2 รอบก็จะจบเกม ก็คือกองหมดจำนวนรอบตาม player มันจะทำให้ทุกครั้งที่เล่นครับ เราก็จะได้พัฒนาเนี่ยได้แบบประมาณเดิมอ่ะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยเล่นคนเยอะจะได้พัฒนาน้อยเล่นคนน้อยได้พัฒนาเยอะไม่ใช่ มันก็จะได้ประมาณเดิมเนาะแต่เวลาการเล่นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวน player ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเล่นเยอะเนี่ยก็จะนานกว่า สมมติเล่น 4 คนก็จะนานกว่าเล่น 2 คน 2 เท่าอะไรประมาณนี้นั่นเอง มาดูวิธีเล่นกันครับ พอถึงตาเราเนี่ยเราจะเลือกทำได้โคตรหลายอย่างเลย นี่มันจะมีบอกอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น buy a card build a ship เอ้ยปึ๊บปึ๊บจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยคือ action เลือกทำอย่างหนึ่งนะ มาดู buy card ก่อนแล้วกันง่ายนะครับ buy card คือซื้อการ์ดครับ ไม่ว่าเป็นการ์ดยาน การ์ดเทคโนโลยีหรือการ์ดดาวนะครับ จ่าย 5 บาทจั่วใบนั้นมานะครับ แล้วก็มาวางไว้ตรง under construction นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะจั่วเยอะกว่านั้น เราสามารถจ่ายเพิ่มได้นะครับ ทุกๆ 1 บาทที่จ่ายเพิ่มจะได้จั่วเพิ่มครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็เลือกแค่ 1 อยู่ดีนะ ก็ทำให้เรามี choice ในการเลือกที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือการ buy card มาดู action ต่อไปนะครับ ไล่ดูไปด้วยกันนะ คือ build a ship นะครับ build a ship คือการสร้างยานนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเรามียานอยู่ในตรง under construction นะครับ เราสามารถสร้างและพลิกมาด้านนี้ได้ เวลาเราจะสร้างยานเราต้องใช้ resource จากบนมือครับ อย่างเงี้ยคือ resource นะครับ เกมนี้ตรงนี้คือ resource นะครับผม ยานลำแรกที่เราจะสร้างเราต้องใช้5 resource ที่เป็นสัญลักษณ์นี้ ซึ่งในมือผมเนี่ยมีแค่2 resource เองนะครับผมก็ไม่สามารถทำได้ สมมุติว่าทำได้แล้วกัน ผมขอ redraw ใหม่สมมุติว่าทำได้สมมุติผมมีอย่างนี้นะ ผมสามารถจ่าย 5 เนี่ยเพื่อสร้างยานได้เลยไหม ไม่ได้ครับ เพราะเกมนี้มีกฎที่เรียกว่า assembly limit ด้วย ซึ่ง assembly limit เนี่ยหมายความว่าทุกครั้งที่จ่าย resource ไม่ว่าในกรณีใดๆก็ตามจะจ่ายได้แค่ 2 ใบเท่านั้นครับ แต่ก็ มันก็จะมีการ์ดหลาย ๆ ใบเนาะโดยเฉพาะการ์ดยานเนี่ยเช่นนี้เขาบอกว่ามันทำให้ Assembly Limit นะครับในการ develop เทคโนโลยีเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งก็ทำให้จากการจ่าย resource ได้แค่2ใบกลายเป็น 3 ใบนั่นเองนะครับ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้ผมสร้างยานได้อ่ะเนี่ยผมจ่าย 2 ใบนี้ครับลงกองทิ้งไปนะครับผมก็สร้างยานปุ๊บเวลาสร้างยานนะครับเราก็เลือกว่าจะให้เป็นยานรบ หรือให้เป็นยานขนส่งเนี่ยถ้าให้เป็นยานขนส่งอย่างนี้หมายความว่าก็จะทำให้เวลาผมจ่ายทรัพยากรในการอัปเกรดเทคโนโลยีเนี่ย จ่ายได้มากเพิ่มขึ้นอีก1ใบนั่นเอง แต่ว่าทีนี้ต้องเน้นยานรบนะครับผมนะ แล้วก็พอจบตาเนี่ยครับเราจะต้องจั่วการ์ดให้ครบ3ใบนะฮะเราจะมี resource 3ใบเสมอเนาะก็จะเป็นเหมือนจังหวะจะโคนให้เราแบบว่าเฮ้ยตาเนี้ยเราทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยก็มีอะไรตัดสินใจ ซึ่ง resource มี 2 ด้านนะครับส่วนสีเหลืองเนี่ยจะเป็น wild card ก็คือแทน resource อะไรก็ได้นั่นเองมาดู action ต่อไปนะครับก็คือ develop technology แล้วก็ discover a planet อันนี้จะเหมือนกันเป๊ะๆกับการสร้างยานเลยครับแต่แค่ใช้ resource ประเภทอื่นนั่นเองDevelop Technology เราจะใช้ resource ประเภทสีฟ้าครับ ในขณะที่ Discover Planet จะใช้ resource ประเภทสีเขียวนั่นเองนะครับนี่ก็เนี่ยผมทำไม่ได้ แต่ถ้าทำได้ครับ ก็คือจ่าย resource สีฟ้า 5 อันนะครับ แล้วก็มาไว้ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งก็จะมี 2 ฝั่งเช่นเดียวกัน ฝั่งนี้จะเป็นพอร์ต passive ก็ทำให้ทุกครั้งที่เราใช้ action ในการสร้างดาวหรือยึดดาวเนี่ยนะครับ ก็จะได้เงิน 2 บาทนะครับไม่ได้เงิน 2 บาทก็ขึ้นตรงนี้ไปนะครับ หรือจะเอาอีกด้านหนึ่งให้เป็นแต้มก็ได้นะ เวลาเราเอาด้านนี้มาครับเดี๋ยวผมบอกยาน เดี๋ยวผมย้อนกลับมาบอกอีกทีนึงแล้วกัน แต่แล้วด้านนี้เนี่ยในระหว่างเกมจะทำให้เราสกอร์แต้มได้ด้วย ถ้าเกิดว่าเรามีเงื่อนไขตามนี้ อย่างเช่นบอกว่ามี 6 มีการ์ด6ใบครับ รวมกันทั้งระหว่างดาวยาน และก็เทคโนโลยีแบบรวมกันมี 6 ใบ ส่วนนี้ก็บอกว่ามีการ์ดเยอะที่สุดนะครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ยและเยอะกว่าคนอื่นนะครับ ส่วนนี้ก็คือ most card total อันนี้อ๋ออันนี้ most operation ก็คือต้อง most อันนี้ most อันนี้ แล้วก็ most อันนี้ครับ most สักอย่างหนึ่งอ่ะเราจะได้ แต่เนี้ย most ทุกใบเลยเยอะกว่าชาวบ้านเขาก็จะได้ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบวิธีได้แต้มจากเทคโนโลยีเนาะนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าจ่าย 5 เขียวนะครับ ก็จะมาสามารถ เอาปลาค้าขายกับดาวตรงนี้ได้ก็ทำให้ตอนนี้ครับเวลาเรา discover เทคโนโลยีเนี่ยจะมีส่วนลด 2 นะครับ ก็คือจากที่ใช้ 5 ใช้แค่ 3 นะครับ หรือจะเข้าไปยึดครับ แล้วก็มาขุดเหมืองในดาวนี้ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวอธิบายทีหนึ่งเพราะเวลาเอาด้านนี้ด้านสีดำเนี่ยมันจะมีtrigger action พิเศษนิดหนึ่งด้วยนะครับ แต่ว่าครับใบต่อๆไปนะครับใบต่อๆไปก็คือถ้าเกิดว่าเรามียานอยู่ใบหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างยานเนี่ยเราต้องใช้ทรัพยากรสีแดงเนี่ย6อัน ถ้ามีอยู่2อันสร้างยานเพิ่มต้องใช้ทรัพยากรสีแดง 7 อัน หมายความว่าทุกๆ 1 ใบที่เรามีเนี่ยมันจะไปเพิ่ม cost ในการสร้างประเภทนั้นๆด้วยไอเทคโนโลยีเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ดาวก็เช่นเดียวกัน จะใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้น ตามจำนวนการ์ดที่เราสร้างเสร็จแล้วนั่นเองก็เป็นระบบ catch up เล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปมาดู action พิเศษหลังจากที่สร้างเสร็จแล้วบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสร้างยานด้านถ้าเป็นด้านสีขาวไม่มี action พิเศษนะสร้างเสร็จก็วางไว้เฉยๆแต่ถ้าเป็นยานครับเมื่อสร้างเสร็จมันจะเอายานรบเนี่ยไปโจมตีทันทีครับเวลาโจมตีถ้าเกิดว่าเรามียานรบลำอื่นด้วยอ่ะมันก็จะโจมตีแค่ยานที่เพิ่งสร้างเสร็จนะลำอื่นจะไม่ได้โจมตีนะครับเวลาโจมตีลองเลือกครับว่าโจมตี player หรือจะโจมตีดาวของเอเลี่ยนนะครับถ้าโจมตีดาวเอเลี่ยนผ่านพันธุ์อื่นๆนะครับเราก็จะมาดูใบนี้ครับว่าดาวนี้จะให้เราบ้างถ้าพลังโจมตีเท่านี้เราโดนนี้พลังนี้นี่โดนนี้ในนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้แล้วเราจะดูได้ไงพลังโจมตีเราเท่าไหร่ครับเขาบอกว่าให้เราจั่วการ์ด resource หนึ่งใบครับแล้วก็ทิ้ง จั่วป้างดูตรงกลางอันนี้ก็คือพลังโจมตี2ครับผมได้อะไรบ้างผมว่า ยานผมจะ damage ครับแล้วได้จั่วการ์ดดาว3ใบแล้วก็เลือกใบหนึ่งฟรีเลยนะครับ เมื่อเวลาตีเสร็จครับดาวเอเลี่ยนก็จะเอาไว้ตูดกองครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะส่วนอันนี้ถ้ามัน damage ก็แค่พลิกกลับมาฝั่งนี้ครับเดี๋ยวสร้างใหม่ <laughs> แต่มันจะมี destroy ด้วยนะถ้าโดน destroy ก็คือทิ้งไปเลยนะครับอันนี้คือการไปโจมตีนั่นเองนะครับบางครั้งก็จะได้แต้มอย่างเงี้ยตอนโจมตี3ได้แต้มนะครับอันนี้ได้แต้มหรือจะเอา Alien Artifact นะครับ Alien Artifact ก็จะเป็นการ์ด one time use นะที่แบบโคตรดีนะครับผมแบบใช้ปุ๊บก็เกิดผลเลยนะครับแล้วก็ทิ้งไปเลยหรือบางใบใช้ปุ๊บวางไว้ข้างหน้าเราอันนี้แล้วแต่ใบเลยแต่หลักๆแล้วเป็นการ์ดที่แบบดีมากๆเอามาช่วยพลิกเกมได้อย่างดีนะครับสำหรับ Alien Artifact นะครับอ่ะต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นเทคโนโลยีล่ะถ้าเราสร้างเทคโนโลยีเป็นด้านนี้ครับแน่นอนก็จะมี action พิเศษที่ทำได้ทันทีเลยนะครับแต่ทำเฉพาะการ์ดที่เราสร้างไว้แล้วนะต่อให้มีเทคโนโลยีด้าน operational เนี่ยเยอะกว่าหนึ่งใบก็เอาแค่ใบที่เราเพิ่งสร้างนะครับทำไรให้เปิดการ์ดใบนี้ครับการ์ดทรัพยากรเปิดแล้วก็ทิ้งนะครับแล้วมาดูไอคอนว่ามีไอคอนเนี่ยตรงกับตรงนี้หรือเปล่า ถ้าไม่ตรงไม่เกิดอะไรขึ้นครับซวยไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยตรงเห็นไหมเป็นรูปรีไซเคิลเนี่ยครับนี่ก็รีไซเคิลนะครับ ก็จะมาดูครับเงื่อนไขว่าเราได้หรือเปล่า ถ้าได้แต้มก็ขึ้นทันที ถ้าไม่ได้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเช่นเดียวกัน แต่การพวกนี้ตอนจบเกมเราจะมาเช็คเงื่อนไขตรงนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็มาดูว่าได้แต้มเท่าไหร่ด้วยนะก็จะมีแต้มทั้งแต้มตอนจบเกมแล้วก็แต้มตอนที่สร้างเสร็จระหว่างแล้วก็ระหว่างเล่นด้วยนะครับ ต่อไปการ์ดดาวนะครับ ถ้าเราการ์ดสร้างดาวเนี่ยมาฝั่งนี้นะครับผมมันก็จะมี action พิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง action พิเศษของอันนี้มันจะทำการขุดแร่ทันที3ใบนี่มันจะเขียนนี้เลยนะครับ building bonus นะครับ produce 3ใบ on this card นะครับ ให้เราจั่วการ์ด resource มาทีละ1ใบ แล้วมาดูว่ามีไอคอนตรงกับนี้ไหมนะ ถ้าไม่มีครับ ให้อันนี้เหน็บไว้ในฝั่งไอคอนที่น้อยที่สุดนะครับ เห็นว่ามี2ฝั่งให้เอาอันที่น้อยกว่าเหน็บไป ใบที่ 2 เปิดมาปั้มอันนี้น้อยกว่านะครับ ก็เหน็บไปนะครับ ใบที่ 3 เปิดมาปั้มมีไอคอนตรงไหมไม่ตรงอีกแล้วนะครับ ก็เหน็บไป อันนี้คือซวยมากๆเลยนะ แต่ในกรณีที่เราจั่วมาแล้วมีไอคอนตรงครับ เราจะได้1แต้มทันที แล้วเราจะได้เหน็บ เราจะต้องเหน็บการ์ดที่เป็นไอคอนรูปนั้นด้วย ถ้าเราไม่เลือกที่จะเหน็บการ์ดไอคอนรูปนี้เราจะไม่ได้แต้มนะครับผม อันนี้คือผมซวยมาก แต่เดี๋ยวในอนาคตก็จะสามารถขุดเพิ่มได้ใหม่นะ อันนี้คือการมายึดดาวแล้วก็มาขุดแร่นั่นเองนะครับ การ์ดตรงนี้มันดีตรงไหนล่ะ มันจะดี มันจะเปรียบเสมือนว่าการ์ดอันเนี้ยอยู่ในมือเราครับ ก็ทำให้เราสามารถจ่าย resource ตรงเนี้ยเพื่อที่จะทำ action ต่างๆได้ แต่จ่ายเสร็จก็ทิ้งไปเลยนะ ทิ้งถาวรเลยไม่มีจั่วเพิ่มแล้วนะครับ จนกว่าจะได้ทำ action บาง action ที่ทำให้มันเพิ่มขึ้นได้นั่นเองนะครับ แต่แน่นอนว่ามันก็ยังมี assembly limit อยู่ก็คือแบบจ่ายได้แค่ 2 ใบ อาจจะจ่ายนี้ 2 ใบเพื่อทำอะไรสักอย่าง หรือจ่ายมือ 1 อันนี้ 1 ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ อ่ะ หมดไปแล้วเนาะกับ Action Buy Card Build Ship Develop แล้วก็ Discover Planet นะครับต่อไป Trade Resource ครับแน่นอนว่าเฮ้ยถ้าเงินเราหมดเราจะทำยังไง เราสามารถเทรดได้วิธีเทรดครับ ให้เลือก Resource ชนิดหนึ่งแล้วเล่นการ์ดนะครับ แน่นอนมี Assembly Limit เช่นเดียวกัน ก็คือเล่นได้ 2 ใบนั่นเอง สมมติผมว่าเอา Resource รูปยานแล้วกันผมเทรด 2 ใบนี้ ก็คือได้ 5 บาท เงินก็ขึ้น 5 บาท 8 ก็เป็นเท่าไหร่วะ 13ปุ๊บเนี่ยคือการเสีย resource แล้วก็จบตาเลยนะครับ action นี้ง่ายๆ แน่นอนอย่าลืมว่าเวลาจบตาก็จั่วให้ครบ3ใบเหมือนเดิมนะ จะได้ดูว่าตาต่อไปทำอะไรได้บ้าง ต่อไปก็จะมี remove blockade tokens นะครับผมอ่ะสิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือมันจะมีการโจมตี player กันเองด้วยนะครับ ถ้าโจมตี player กันเองเราก็ต้องเลือก player ว่าเราโจมตีใครเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้แทนเนี่ยมันจะเป็น basic defense plan นะครับ แต่ถ้า player คนนั้นเขามีเป็น defense plan พิเศษอยู่ในมือเนี่ยเขาก็สามารถใช้ใบนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็ทำให้แบบตียากขึ้น และคนที่ตีมาอาจจะโดนแบบทำลายยานด้วยก็ได้นะ ซึ่ง defense plan เนี่ยก็จะได้จากแบบความสามารถพิเศษของเทคโนโลยีต่างๆอะไรก็ไว้มันมีหลายใบมากที่ทำให้เราได้นั่นเองนะครับ Basic Defense Plan เห็นไหมมันจะมีบอกอยู่ถ้าพลังโจมตีเรา2เราจะ place 1 blockade token นะครับใส่การ์ดของเขานะครับ ถ้า3 place 2ใช้4 place 2แล้ว คนที่โดนเนี่ยลด 1 แต้มด้วยก็เป็นวิธีวิธีหนึ่งที่ไว้ขัดเขาไม่ให้ ขัดคนนำอยู่อ่ะให้แต้มเขาลดลงนั่นเองนะครับ ส่วนเราก็ไม่ได้อะไร <laughs> ก็แค่ตีขัดเขาเฉยๆนะครับ เวลาโดนวาง blockade token เนี่ยให้เอาเนี้ยมาวางไว้ที่การ์ดฝั่ง Empire นะครับสมมุติจะวาง 2 ก็วางไว้นะครับทำให้การ์ดนั้นอ่ะจะไม่มีความสามารถพิเศษ ก็คือใช้ความสามารถพิเศษไม่ได้เลย ผมก็ใช้ตรงนี้ไม่ได้เนาะอันนี้ก็คือจะ มาสกอร์แต้มไม่ได้นะครับจนกว่าจะเอามันออกนะครับหรือถ้าเป็นฝั่งเนี้ยความสามารถพิเศษ ongoing เนี่ยก็หายไปนั่นเองก็จะไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าอยากใช้ทำไงเราต้องจ่ายเงิน 1 บาทครับจ่ายเงิน1บาทแล้วก็ใช้ได้ แต่มันไม่ออกนะมันไม่หายไปนะครับ จนกว่าเราจะใช้ action remove blockade token ครับซึ่ง action remove blockade token เนี่ยให้เราเลือกแถวหนึ่งครับเลือกได้แค่แถวเดียวนะ ถ้าโดนกระจายนี้ก็ซวยนะครับ เพราะว่า1 action 1ตาเนี่ยเอาออกได้แค่แถวเดียวเท่านั้น ถ้ามีหลายอันก็โชคดีไปก็คุ้มไปนะครับ แล้วเราก็จ่าย resource ตามนั้นครับ ทุกๆ2 resource จะเอาออก1อันแค่นั้นเองนะครับผม ต่อไปคือ prepare resource ครับแน่นอนว่าน่าจะมีข้อสงสัยอยู่ ถ้าเกิดว่าการ์ดเราแม่งเยอะมากๆแล้วอ่ะสมมติเนี่ยโหเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วเราจะเอาเนี้ยมาไว้ฝั่งนี้เนี่ยโหเราต้องใช้ถึง8 resource เลยนะครับ ถ้าไม่มีส่วนลดอะไรเลยเนี่ยทำยังไงอ่ะเราก็ทำไม่ได้ถูกไหมเราสามารถใช้ action นี้ได้ครับนั่นคือ action prepare resource นั่นเอง วิธี prepare resource ครับให้เอาการ์ดเนี่ยมาเหน็บไว้ในจุดที่เราต้องการนะครับ มากที่สุด 2 ใบ ผมอาจจะเอา2ใบนี้ก็ได้นะครับ มาเหน็บไว้ตรงนี้ปึ้งทำให้ในอนาคตถ้าผมจะซื้อการ์ดใบนี้ ถ้าจะเอาการ์ดใบนี้มาไว้ฝั่ง Empire เนี่ยผมจะมีส่วนลด3ก็ทำให้ปกติต้องจ่าย8ใช่ไหมก็จ่ายแค่5นะครับผมหรือจะเหน็บแค่ใบเดียวก็ได้ก็จะเป็นส่วนลด2นั่นเองนะครับก็แน่นอนจบตาปุ๊บก็จั่วให้ครบ3ใบเหมือนเดิมนะ มี action อะไรอีกนะครับ ก็จะมี action ต่อไปจะเป็น operational action นะครับ ก็จะมี start offensive gain revenue แล้วก็ mine planet ซึ่ง action พวกนี้มันจะมีเขียนอยู่ในนี้นะครับผม มาดูอันแรกก่อน อันแรกคือ start offensive นะครับ ก็ให้มาดูยานรบของเราครับ มีกี่ลำนะครับ ก็จะเริ่มโจมตีเรียงกันไปเรื่อยๆ เริ่มจากยานนี้ตีก่อน ตีก่อน ตีก่อน แต่ต้องเป็นเป้าหมายเดียวนะ ถ้าเป็นดาวเอเลี่ยนก็ทำดาวหนึ่งอะแล้วก็ตี3ที แล้วก็มาดูว่าเราได้อะไร อาจจะได้แต้ม3แต้มเลยก็ได้นะครับ หรือแต่ตีผู้เล่นก็ได้ ก็เลือกผู้เล่นคนหนึ่งแล้วก็ตีย้ำๆปึ้งปึ้งปึ้งให้ครบ3ยานนั่นเองนะครับ มียานเท่าไหร่ตีเท่านั้นนะครับก็เป็น action ที่สะใจ ต่อไปมาดู action gain revenue นะครับ อย่าลืมว่าอันนี้จ่าย 5 ไอคอนสีแดง อันนี้จ่าย 5 ไอคอนสีฟ้าครับ เราสามารถที่จะ gain revenue ได้นะครับ ก็ ทุกๆการ์ดไปทุกการ์ดทุกๆใบนี้นะครับ เราจะจั่วใบบนสุดปุ๊บแล้วมาดูไอคอนตรงเปล่าถ้าตรงก็ activate นะครับผมว่าจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ เรียงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็อาจจะได้แต้มเยอะมากๆในการทำ action นี้ทีเดียว แต่เราก็ต้องบิวนี้ให้มันเยอะก่อนไงนะครับ ส่วน Mine the Planet ครับ ก็จ่าย resource เนี่ย5ชิ้นนะครับ แล้วเราจะจั่วการ์ดบนสุดแล้วมาดูมีไอคอนตรงไหมแล้วก็เหน็บไว้นะครับผม ถ้าไม่ตรงก็เอาเลือกเอาอันที่น้อยกว่า แต่ถ้ามีเท่ากันเราเลือกได้นะครับ นี่ตรงเห็นไหมนี่ตรงเนี่ยมีสัญลักษณ์นี้นะครับ เราก็เหน็บไว้แล้วก็ได้1แต้มครับ แล้วก็ดูดาวต่อไปแล้วก็ทำตามเนี่ยไปเรื่อยแต่แค่1ใบนะแค่1ใบไม่ใช่3ใบนะครับทำกับทุกดาวเลยนะครับผม Action นี้ก็จะเป็นเหมือน action ปั๊มแต้มง่ายๆนะครับ แต่เราก็ต้องสร้างอะไรไว้ก่อนแล้วนั่นเองนะครับ หมดแล้วครับนี่ก็คือ action ของเกมนี้นะ ก็คือถึงตาเราเราเลือกทำหนึ่ง action เนาะแล้วก็จั่วการ์ด resource ให้ครบ3ใบตาคนต่อไปเลือกทำหนึ่ง action จั่วการ์ดไปวนไปเรื่อยๆครับวนไปเรื่อยๆคือเกมจะรวดเร็วมันจะป๊าบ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 มากเลยส่วนนี้ก็จะเป็นไอคอนต่างๆเนาะให้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับฝั่งนี้บอกอะไรวะฝั่งนี้ก็บอกประเภทของการ์ดต่างๆ ว่ามีการ์ดอะไรน่าสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับจะได้ดูไว้ก่อนได้คือการ์ดเนี่ยมันก็จะซ้ำๆกันเยอะเนาะแต่แบบเอามา stack ได้ให้มัน powerful ขึ้นอารมณ์เหมือนเล่น Splendor อ่ะมีส่วนลดนู้นส่วนลดนี้นะครับผมแล้วก็ยังมีความสามารถพิเศษด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเรายังมี action นี้อีกนะก็คือ action ของตัวละครของเรานั่นเองการ์ดตัวละครกูอยู่ไหนละเอาตัวอื่นให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ย setup ก็จะมีตามนี้เนาะเนี่ยมันก็จะมี action เนี่ยสามารถจ่าย resource อะไรก็ได้ 12 อันนะครับผมแล้วก็จะได้1 Alien Artifact เนี่ยทุก faction จะมีนะครับเป็น skill เป็น action ที่เอาไว้จั่ว Alien Artifact นั่นเองแต่ใช้ยากเลยทำยากมากๆเลย แล้วก็ action ในการจั่ว Alien Artifact จะไม่สน Assembly Limit ครับใช้การ์ดกี่ใบก็ได้ แต่อย่างที่รู้ครับเรามีการ์ดแค่3ใบเองแล้วใช้เกิน3ใบได้ยังไง แล้วก็ใช้ผสมกับดาวที่เราแบบขุดแร่ไว้ก็ได้ คือใช้ทีแบบ5 6 7ใบเลยก็ได้ ถ้ามีดาวที่เราขุดแร่ไว้เยอะๆนั่นเองนะครับผมนี่ก็คือทั้งหมดแล้วของ Alien Artifact นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความเห็นส่วนตัวผมดีกว่าครับ ว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกม ทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee มีนบุ๊กบอร์ดเกมและ Line ID @meanbook
Alien Artifact ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมอยากเล่นมานานนะอันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าที่มาประมูลเกมนะครับแล้วก็ทิ้งเกมเนี่ยไว้ผมรีวิวนะครับต้องบอกว่าสุดท้ายนะเกมที่ผมแกะมารีวิวเนี่ยผมใส่ซองเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะเอาเก็บไว้เองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวให้ลูกค้ากล่องใหม่ไปเลยแล้วกันนะกล่องที่ยังไม่แกะซีลนะครับผมเพราะว่าพอเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ยมันแนวเราอ่ะมันแนวเราเราติดใจแล้วก็ยังรู้สึกว่าอยากจะเล่นอีกนะครับก็เลยอยากจะเก็บไว้เล่นอีกเพราะว่ามันเล่นรอบแรกรู้สึกไอ้เฮ้ยรู้งี้มันเหมือนเป็นเกมที่ทำให้เรามีความรู้สึกรู้งี้อะไรเงี้ยก็แน่นอนครับมันจะเป็นเกมแนวTableau building นะครับผมที่เราจะต้องสร้างการ์ดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เราเนี่ยทำนู่นทำนี่ได้ง่ายขึ้นเนาะการ์ดนู้นการ์ดนี้เป็นส่วนลดของ action นู้นนี่นั่นนะครับรวมถึงเทคโนโลยีต่างๆที่จะมีทั้งทำให้เราได้แต้มนะครับแล้วก็ทำให้เราอ่ะได้ passive ability ต่างๆนะครับแล้วก็การสร้างยานเนาะเอาไปยิงดาวคนอื่นนะครับหรือว่าจะไปยิงผู้เล่นด้วยกันเองก็ได้นะก็จัดว่าเป็นอะไรที่ดูดีนะครับผมคือยิ่งเล่นยิ่งแบบค่อยๆพัฒนาเรื่อยๆซึ่งแก่นหลักของเกมนี้มันเป็นการmanage action ครับเท่าที่ฟังวิธีเล่นมาเอาจริงแก่นหลักพอคุณเล่นเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าคุณจะทำยังไงให้มันเร็วที่สุดให้ทุกการสร้างเนี่ยมันขึ้นแบบปัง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 เร็วที่สุดก่อนที่จะจบเกมนะครับผมก็แน่นอนเนาะยิ่งแล้วก็ผมชอบระบบการ catch up เกมนี้เนาะก็คือยิ่งสร้างเยอะเนี่ย มันจะยิ่งสร้างยากขึ้นจะยิ่งใช้ทรัพยากรเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยที่การ limit ของทรัพยากรเกมนี้ก็ฉลาดนะก็คือพยายามทำให้มันไม่ซับซ้อนนะครับก็แค่ดูว่าเอ้ยในมือเราเนี่ยเล่นการ์ด2ใบทรัพยากรถึงไหมแค่นั้นเองถ้าไม่ถึงอ่ะมันก็จะถึงเวลาที่แบบเราจะอาจจะต้องมีการเสียเวลาที่จะต้องเอาการ์ดเนี่ยไป prepare หน่อยอะไรเงี้ยนะครับผมก่อนที่จะสร้างได้เนี่ยก็เหมือนเสียเวลา2ตาสร้างได้ทีนึงอ่ะกับบางคนไม่สร้างได้แบบตาละใบอะไรเงี้ยคนนั้นก็แทบจะชนะไปเลยนะก็คือเราต้องพยายามทำอย่างนั้นให้ได้พยายามสร้างให้ได้ไวที่สุดนั่นเองนะครับรวมถึงแบบถ้าเราไม่มีการ์ดให้สร้างเราก็ต้องแบบเสียเงินไปจั่วการ์ดตรงกลางด้วยถูกไหมแต่ถ้าว่าเงินเราไม่พร้อมล่ะเราก็ต้องยอมเสียตาเนี่ยในการเล่นการ์ดเพื่อปั๊มเงินก่อนอะไรเงี้ยนะครับผมชอบอะไรตรงนี้นะที่แบบว่า เราจะต้องพยายาม manage ทำไงก็ได้ให้ทุก turn เนี่ยมัน effective ที่สุดไม่ใช่แค่ปั๊มเงินหรือไม่ใช่แค่เอาการ์ดเนี่ยไปเตรียมไว้เพื่อที่จะสร้างในครั้งต่อไปครับว่ามันแทบจะเสีย turn ฟรีไป turn หนึ่งเลยแต่ว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่พยายามเจอมาให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของ ที่ผมชอบเกมนี้ก็คือเรื่องเทคโนโลยีที่หลากหลายนะครับการ์ดสีฟ้าเนี่ยคือหลากหลายมากนะครับทำให้เราก็ต้องพยายาม adapt ตามสิ่งที่เราได้มาอันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงนะคำว่า adapt ตามสิ่งที่เราได้มาอย่างที่เห็นว่าเกมนี้ครับเวลาเราซื้อเนี่ยมันจะอยู่บนกองเราจะต้องซื้อใบบนสุดเท่านั้นอะไรเงี้ยยกเว้นเราจะจ่ายเงินเพิ่มซึ่ง มันเป็น common sense ของเกมเมอร์หลายๆคนอ่ะมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะซื้อใบบนสุดนะครับจ่าย5บาทใบบนสุดเป็นไรช่างมันเดี๋ยวค่อยมา adapt วิธีเล่นตามใบนี้ทีหนึ่งนะครับซื้อมันไปเรื่อยๆจ่าย5บาทจ่าย5บาทใครจะโง่จ่าย7บาทสุดท้ายก็ได้ใบเดียวอยู่ดีแต่แค่มี choice ให้เลือกเยอะขึ้นอะไรเงี้ยถามว่ามีใครจะโง่ที่ทำงั้นผมเนี่ยนะครับทำ ผมว่าทำนะจ่าย6บาท7บาทเพื่อดูอะไรแต่สุดท้ายเนี่ยอีก2คนที่เล่นกับผมอะเขาไม่เคยจ่าย extra ในการจั่วการ์ดเพิ่มเลยเขาแค่ซื้อใบบนสุดอยากได้ยานก็ซื้อใบบนสุดมาแล้วก็ทำเป็นยานรบแล้วก็ไปยิงอะไรเงี้ยนะครับเพราะเหมือนแบบว่า ตัวเกมมันยืดหยุ่นพอสมควรนะในการใช้ใบบนสุดนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามียานรบเนี่ยเราก็เลือกได้อีกว่าเราจะเอาความสามารถพิเศษของยานนั้นไหมที่อยู่นี้หรือเอามาเป็นยานรบแม่งเลยแล้วก็เอาไปยิงอะไรเงี้ยนะครับซึ่งยานรบอ่ะบางทีแต่ละคนที่เล่นเท่าที่เล่นนะก็ไม่ค่อยมีใครใส่ใจอะไรมากว่าจะเป็นยานรบประเภทไหนเพราะทุกยานมันยิงได้หมดแล้วนะครับพูดง่ายๆคือเวลาได้มาเนี่ยถ้าความสามารถไม่ตรงใจก็เปลี่ยนยานรบแค่นั้นเองง่ายๆเทคโนโลยีเช่นเดียวกันได้มาความสามารถไม่ตรงใจไม่ค่อยได้ใช้แน่นอนก็เปลี่ยนมันเป็นแต้มแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยรู้สึกว่า เหมือนเราไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่นะเวลาเล่นอ่ะเหมือนเราไม่ค่อยได้เลือกเท่าไหร่เหมือนแบบเน้นสร้างให้ไวมีอะไรก็ใช้ไปแล้วก็ adapt วิธีเล่นให้เข้ากับสิ่งที่เราได้มาอะไรเงี้ยความรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะครับแต่นี้เป็นจุดที่ผมไม่ชอบนะทำให้ เราไม่ค่อยได้รู้สึกว่าเราได้ customize มันอ่ะไม่ค่อยได้รู้สึกว่าเราได้แบบเลือกหนทางให้กับ เผ่าพันธุ์ที่เราเล่นอ่ะมันเหมือนแค่เลือกว่าจะสร้างอะไรเยอะกว่าอะไรจะเลือกสร้างยานเยอะกว่าเทคโนโลยีหรือเลือกสร้างเทคโนโลยีเยอะกว่าดาวอะไรเงี้ยมันเหมือนเลือกแค่นั้นจริงๆนะครับผม นั่นเป็นสิ่งที่แอบขัดใจนิดหนึ่งนะครับส่วนมีสิ่งที่ชอบอีกนะก็คือความ balance ในการได้แต้มนะครับเพราะว่าเท่าที่เล่นอ่ะคือทุกคนเนี่ยเล่นคนละแบบกันเลยสุดท้ายแต้มอ่ะสูสีกันมากๆนะครับคนนึงก็เน้นเทคโนโลยีไปอาจจะไม่ค่อยได้แต้มในระหว่างเกมอาจจะเห็นว่าแต้มน้อยนะแต่สุดท้ายเนี่ยโหได้แต้มเยอะมากเลยนะครับหรือแม้แต่ผมเนี่ยเล่นผสมผมเล่นผสมแล้วก็มันแรกๆเนี่ยเล่นเอากองยานเนี่ยไปตีดาวนะพอตีไปตีมายานพังที่จะสร้างใหม่แล้วเอ้ยก็เอาไปยึดดาวดีกว่านะครับยึดดาวขุดแร่อะไรเงี้ยถ้าขุดแร่ได้ตรงดาวมันได้แต้มอะไรเงี้ยก็พยายามปั๊มแต้มจากการขุดแร่เอาก็แต้มก็เยอะอยู่นะครับสุดท้ายก็ไปสูสีส่วนอีกคนนึงอ่ะเน้นสร้างกองยานยิงเดียวครับยิงกองยานยิงเดียวก็แต้มก็เยอะเช่นเดียวกันสุดท้ายจบเกมเนี่ยก็ ห่างกันแบบ3แต้มห่างกัน1แต้มอะไรเงี้ยห่างกันไม่เยอะเลยนะครับเป็นอะไรที่ดีนะครับเพราะว่าเหมือนระบบ catch up มันดีอยู่แล้วไงมันไม่ทำให้เพราะว่าเอาจริงแต้มมันมาจากจำนวนการ์ดที่เราสร้างเลยมันแทบจะดูได้ง่ายมากเลยว่าตอนนี้ใครแทบจะชนะก็คือดูจากการ์ดที่เราสร้างยิ่งสร้างไวอ่ะก็จะเข้าใกล้ชัยชนะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างที่บอกเนาะระบบ catch up มันทำให้สร้างยากขึ้นเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไร้สาระมากเลยแล้วผมอยากให้เขาอ่ะ อยากคิด house rule เองจริงแล้วก็ผมเหมือนเคยไปเจอมาว่ามีคนคิด house rule เองนั่นคือกฎการตีกันเองนะครับในเกมนี้ก็ใส่กฎตรงนั้นมาเนาะในการตีกันเองคือแบบเอ้ยไปตีอยากตีมึงอะไรเงี้ยนะครับพอตีแล้วเกิดอะไรขึ้นครับผู้ที่ตีไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้อะไรเลยและเสี่ยงยานเจ๊งด้วยนะส่วนคนที่ถูกตีเนี่ยก็จะโดน penalty ไปเนาะไม่ว่าจะเป็นการวางไอ้เม็ดเนี่ยทำให้ เวลาเขาใช้ความสามารถอะไรเงี้ยเขาก็จะต้องแบบเหมือนเสียเงินทุกครั้งที่ใช้ความสามารถเหมือนมันเจ๊งอยู่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็เขาก็ต้องเสียเวลา turn หนึ่งในการซ่อมซึ่งผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าคือเราเสีย turn ฟรีไป1 turn อ่ะถูกไหมแล้วก็ ศัตรูเนี่ยก็เสีย turn ฟรีไป1 turn เช่นเดียวกันถ้าเขาจะซ่อมแต่ถ้าเขาไม่ซ่อมเขาไม่เสีย turn ฟรีเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่าแบบมันไม่มีประโยชน์อะนี่ในกรณีที่เล่น1ต่อ1นะและกรณีที่เล่นมากกว่า2คนล่ะเล่น3คนเล่น4คนกลายว่ามีผู้เล่นคนนึงเสีย turn ฟรีเพื่อจะตีคนสักคนหนึ่งที่แต้มนำมาสมมุติว่าเอ้ยอาจจะมีเหตุผลว่าเอ้ยอยากจะขัดเพราะว่าแต้มเขานำอะไรเงี้ย แต่ครับเราเสีย turn ฟรีเว้ยเราไม่ใช่คนตีและได้อะไรด้วยคือไม่เหมือนหลายๆเกมที่คนตีได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่นี่คนตีไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ว่าคนโดนตีก็อาจจะเสียอะไรบ้างและการตีมันดวงด้วยไม่ใช่ว่าเราตีแล้วมันจะตีแล้วทำให้เขาอะเจ็บปวดชัวร์ๆอะไรเงี้ยนะครับเหมือนแบบเสีย turn หนึ่งไม่ได้อะไรแล้วก็ต้องมาเสี่ยงดวงอีกในขณะอีกคนหนึ่งที่ไม่โดนตีแล้วก็ไม่ได้ตีเขาก็เล่นของเขาไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแก่นของเกมนี้คือความเร็วครับเราต้องพยายามทำยังไงก็ได้พัฒนาให้เร็วที่สุดเพราะว่ามันจะทำให้มีแต้มเยอะนั่นเองตอนท้ายๆแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่มาดีมากๆแล้วก็มีหลายจุดที่ขัดใจมากๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะเตือนอันนี้เฉยๆผมเฉยๆนะก็คือ action ที่หลากหลายเกินไป เกินไปจริงๆนะครับคือผมนานผมแทบไม่เคยเจอเกมไหนที่ action เยอะขนาดนี้เลยนะคือถึงตาเราเนี่ยเราเลือกทำหนึ่งอย่าง build a card build a ship develop technology develop a planet trade resource remove blockade token repair resource หรือจะ start offensive หรือจะ gain revenue หรือจะ mine the planets action เยอะมากเราเลือกทำหนึ่งในนั้นด้วยและคือมันไม่ใช่แค่แบบว่าเราเห็นแล้วเรารู้ว่าเราต้องทำอะไรแต่ว่าทุก action เนี่ยมันก็จะมีกฎข้อบังคับของเขาอยู่อย่างเช่นเอ้ยถ้าเราจะทำ action นี้เราต้องจ่ายอะไรบ้างและต้องจ่ายบวกอะไรบ้างหรือเราทำ action นี้เราก็จ่ายแค่นี้ไม่ต้องจ่ายบวกอะไรเลยและเกิดผลอะไรบ้างคือมันเขียนแค่นี้เลยครับ Player Aid มันเขียนแค่ว่ามี action อะไรให้ทำบ้างแต่มันไม่บอกอย่างน้อยบอกสั้นๆก็ยังดีเนาะว่า action นี้คืออะไรทำให้ หลายหลายคนน่าจะมันทำให้เรียกว่าเข้าถึงยากแล้วกันทำให้มันเข้าถึงยากนะครับไม่ใช่แค่ผู้เล่น เพิ่งเล่นนะผู้เล่นแบบทั่วไปเหมือนผมเนี่ยก็เข้าถึงมันยากผมยังคิดอยู่เลยถ้าเกิดว่าผมเอาเกมนี้เก็บเข้า shelf ไปแล้วก็ เว้นไว้สักเดือนนึงเนี่ย ผมก็จำไม่ได้แล้วครับผมก็ไม่สามารถที่จะเอามาเล่นแล้วก็แบบไม่ดูคู่มือได้มันก็พอจำได้ว่าเล่นยังไงนะแต่สุดท้ายมันต้องดูคู่มือพวกรายละเอียด action พวกนี้ว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Alien Artifact นะครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ดีครับก็เรียกว่าจัดอยู่ว่ายังเป็นเกมที่ดีนะผมเล่นแล้วผมยังสนุกแล้วก็ยังชอบมันแล้วก็ เก็บไว้เป็นคอลเลกชันของผมด้วยคือผมอยากได้มากผมอยากได้จริงแล้วก็อยากเล่นอยู่สักพักมานานแล้วแล้วก็เป็นไม่ได้ก็จะหาตัวเสริมด้วยนะครับผมแต่ก็ด้วยเหตุผลต่างๆนานาเนาะก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ผมจะ recommend ได้นะครับก็บอกไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถ้าชอบนะครับก็สามารถที่จะไปดูร้านสปอนเซอร์ผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็น B Wish Min Book หรือ Fun House นั่นเองนะครับผมก็ลองทักไปดูนะไอ้ร้านสุดท้ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีของนะครับผมแต่ถ้ามีก็มาซื้อได้นะมาซื้อได้นะครับผมหรือจะสนับสนุนผมโดยตรงก็ได้นะครับผมว่าช่วงนี้เนี่ยผมต้องการ supporter แบบเป็นจำนวนมากเลยนะครับเพื่อที่จะทำคอนเทนต์ได้อย่างแบบ ได้อย่างต่อเนื่องใช้คำพูดไม่ถูกคิดต้องนานนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆ เนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้